สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาพับเหรียญโปรยทานดอกกุหลาบแคระกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าเราใช้ริบบิ้นอะไรบ้าง ดอกกุหลาบแคระของเรานะคะ วันนี้สวยน่ารักมากๆเลยค่ะ ด้านหน้านะคะจะเป็นแบบนี้ ส่วนด้านข้างค่ะ จะเห็นความซ้อนนะคะ ซึ่งเป็นความซ้อนที่สูง และข้างหลังก็จะเป็นลักษณะนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูค่ะ ริบบิ้นที่เราใช้วันนี้เราก็ใช้ริบบิ้นตาละคังนะคะ เป็นเบอร์สองค่ะ และก็ตัดออกมาเป็นจำนวนสี่เส้น ความยาวก็อยู่ที่ สี่สิบ เซนติเมตรนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มพับกันเลยดีกว่าค่ะ ในขั้นตอนแรกของเรานะคะ เราก็จะนำเอาริบบิ้นทั้งสี่เส้นค่ะ มาตัดปลายให้แหลมอย่างนี้เพื่อสะดวกในการลอดช่อง แล้วก็รวบริบบิ้นมานะคะ จากนั้นก็จะพับลงมาประมาณ สิบ เซนติเมตรค่ะ จะมีด้านสั้นแล้วก็ด้านยาว จากนั้นเดี๋ยวเราจะทำฐานสี่กันค่ะ โดยหยิบริบบิ้นออกมาสองเส้น และให้ด้านที่สั้นนะคะ อยู่ด้านหน้า ต่อจากนั้นค่ะ เราจะใช้เส้นที่สองคือเส้นนี้นะคะ คล้องไปที่เส้นแรกซ้ายมือค่ะ เส้นที่สามนะคะ จะนำมาคล้องแบบนี้นะคะ คล้องที่เส้นที่สองข้างล่าง และเส้นที่สี่ค่ะ จะนำมาลอดทางซ้ายของเส้นแรกนะคะ นี่ค่ะ พอลอดมาเรียบร้อยแล้วก็กางริบบิ้นอย่างนี้ แล้วก็นิ้วล้วงลงไปค่ะ หยิบริบบิ้นเส้นที่สามที่อยู่ข้างนอกให้เข้ามาอยู่ในเส้นที่สี่ จากนั้นเราก็ดึงให้กระชับนะคะ ก็จะได้ฐานสี่เรียบร้อย มาดูนะคะ ริบบิ้นข้างบนค่ะ จะเป็นเส้นคู่ เดี๋ยวเราจะใช้เส้นสั้นนะคะ โดยเอาเหรียญบาทค่ะมาวางไว้ตรงกลาง แล้วใช้เส้นสั้นเส้นนี้นะคะ พับลงมาข้างล่างค่ะ เส้นขวามือพับไปซ้ายมือ เส้นข้างล่างนะคะ พับขึ้นข้างบนและเส้นซ้ายมือตรงนี้นะคะ เราจะทำการลอดตรงนี้ค่ะ ดึงนะคะ แล้วก็บีบให้กระชับ จากนั้นก็จะพลิกริบบิ้นมาฝั่งนี้ค่ะ ให้สังเกตดูว่าริบบิ้นเส้นที่สั้นนะคะ ทั้งสี่ด้าน เราจะทำการลอดช่องแบบนี้ เดี๋ยวเราก็จะทำแบบนี้นะคะ ไปให้ครบทั้งสี่เส้นค่ะพอเราทำครบทั้งสี่ด้านแล้วนะคะ เราก็จะพลิกมาฝั่งนี้ค่ะ เพื่อเริ่มต้นในการทำดอกไม้ จะเริ่มจากเส้นข้างบนเป็นเส้นแรกค่ะ พับริบบิ้นไปด้านหลังทางขวามือนะคะ จากนั้นก็พับตัวริบบิ้นลง ใช้ปลายของเขาเสียบเข้ากับช่องด้านข้างทางขวามือนะคะ ตรงนี้ เราก็เสียบเข้าไปค่ะ และปลายของเขาก็จะไปออกตรงกลางแบบนี้นะคะ ทีนี้ดึงก็จะได้เป็นสามเหลี่ยมอยู่ตามมุมแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เส้นต่อไปก็เหมือนเดิมค่ะ เราก็จะทำแบบนี้นะคะ ไปให้ครบทั้งสี่ด้าน พอเราทำครบทั้งสี่ด้านแล้วค่ะ ริบบิ้นก็จะขึ้นมาอยู่ข้างบนแบบนี้ เดี๋ยวเราจะทำเกสรนะคะ โดยจะเริ่มเส้นข้างล่างซ้ายมือเป็นเส้นแรกค่ะ หยิบขึ้นมานะคะ แล้วจับเอาไว้เป็นเส้นที่หนึ่งค่ะ ต่อไปเส้นที่สองเส้นนี้นะคะ เอาไปทับเส้นที่หนึ่ง แบบนี้นะคะ เส้นที่สามค่ะ พับมา ทับเส้นที่สองอย่างนี้นะคะ ส่วนเส้นที่สี่ค่ะ โค้งมาเลยค่ะแล้วก็ทับไปที่เส้นที่สามจะได้ลักษณะแบบนี้ ต่อจากนั้นค่ะ เดี๋ยวเราจะทำมือขวานะคะ ให้เป็นแบบนี้แล้วจับตรงกลางของริบบิ้นแบบนี้นะคะ ส่วนมือซ้ายค่ะจะบิดตรงฐาน แล้วก็มือขวาจะรวบริบบิ้นแบบนี้นะคะ ใช้นิ้วโป้งซ้ายค่ะ กดตรงกลางนะคะ ทีนี้เราก็จะหมุนรอบนะคะ เราจะหมุนประมาณสองหรือสามรอบค่ะพอเราได้เกสรสวยงามเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาทำกลีบด้านข้างกันค่ะ โดยจะใช้ริบบิ้นเส้นในสุดนะคะ คือเส้นนี้นะคะ ดึงออกมาหนึ่งเส้น โค้งปลายริบบิ้นมาด้านหน้า แล้วก็ม้วนไปด้านหลังนะคะ แล้วเราก็ม้วนอีกรอบหนึ่งค่ะ จะเป็นลักษณะนี้นะคะ จากนั้นใช้ปลายของเขาค่ะเสียบเข้ากับช่องด้านข้างตรงนี้เลยนี่นะคะ แล้วปลายของเขาค่ะก็จะมาทะลุข้างล่างนะคะ ทีนี้ก็ค่อยๆดึงลงมาค่ะ ก็จะได้เป็นกลีบแบบนี้ นี่นะคะ ต่อไปค่ะกลีบที่สองก็ใช้เส้นที่สองถัดไปนะคะ เหมือนเดิมค่ะ โค้งปลายมาด้านหน้าแล้วโค้งมาอีกรอบนะคะ ทีนี้ก็เสียบเข้าไปในช่องถัดไปค่ะ อย่าลืมเอานิ้วชี้นะคะ ด้านซ้าย กดริบบิ้นไว้ด้วยค่ะ นี่นะคะ เส้นที่สองก็เป็นแบบนี้ หรือกลีบที่สองก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็ทำแบบนี้ค่ะ อีกสองเส้นเลย พอเราทำครบทั้งสี่กลีบแล้วนะคะ จะเห็นไหมคะ ความที่เขาซ้อนๆจะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเราจะค่อยๆ ดันกลีบนะคะ ให้เท่าๆกัน นะคะ ให้เขาเท่ากัน เราจะให้เท่ากับสี่เหลี่ยม ด้านข้างนอกก็ได้ค่ะ นี่นะคะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะทำกลีบด้านนอกกัน โดยจะเริ่มจากเส้นนี้ค่ะ ความริบบิ้นเหมือนเดิมค่ะ เหมือนเมื่อกี้เลยแล้วก็ม้วนอีกรอบนะคะ ทีนี้ปลายของเขาก็จะมาเสียบเข้ากับ ช่องด้านหลังของกลีบหน้า นี่นะคะ เสียบไปเลย ทีนี้ดึงนะคะ เขาก็จะได้เป็นกลีบซ้อนแบบนี้ ซึ่งเป็นทรงเดียวกันค่ะ เหมือนเดิมนะคะ โค้งมาด้านหน้า แล้วก็บิดอีกรอบ แล้วก็เสียบเข้ากับด้านหลังของกลีบที่สองนะคะ เดี๋ยวเราก็ค่อยๆทำกลีบแบบนี้นะคะ ไปให้ครบทั้งสี่กลีบค่ะ พอเราทำเสร็จทั้งสี่กลีบแล้วนะคะ ก็จะเป็นลักษณะกลีบซ้อนแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นทรงกลมๆ สวยงามมากเลยค่ะ จัดให้เท่ากัน พอสวยงามแล้ว เราก็นำเอากรรไกรนะคะ มาตัดริบบิ้นส่วนที่เกินออกให้หมด แล้วเราก็ได้ดอกกุหลาบแคระนะคะ ที่สวยงาม นี่ค่ะ ทรงกระทัดรัด แล้วก็มีเกสรที่สูงขึ้นนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ดอกกุหลาบแคระของเรา